วันนี้เมื่อวานนี้ค่ะทุกคนเราแต่งตรงนี้แต่งขอบสระแต่วันนี้เราจะปะดิน ปะหินที่มันเอาก้อนหินออก ที่โหว่ๆตรงนี้จะเอาออกใส่ถุงมือก่อนวันนี้มีถุงมือมาด้วยนะจ๊ะ
วันนี้อากาศดีพอดีเลยค่ะ ลงมืออย่างต่อเนื่องทำงานต่อค่ะ อันนี้ก็คือรูที่เราดึงเอาก้อนหินทุบเอาก้อนหินออกมาแล้วก็อุดดินล่อนดิน ล่อนดินเหนียวผสมน้ำ อุดเข้าไปในรูเพื่อให้มัน เสมอไม่ให้มันเป็นรูเวลาเรา ปูผ้ายางมันจะได้เรียบๆ เราทำโครงการ คลองไส้ไก่ตอนนี้เราหมดไป ห้าพัน แล้วยังไม่ได้เป็นรูปร่างนะคะทุกคนงบประมาณของเราตั้งไว้ประมาณ หมื่นห้าพัน นะคะทุกคนจะออกมาเป็นอย่างไร พร้อมใช้งานหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะคะเพราะว่าผ้ายางนี่น่าจะซื้อ เอ่อค่อนข้างสูงอยู่เนาะวันก่อนไปดูผ้ายางนะไปดูผ้ายางในการปูมันมี ความหนาหนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนนะคะทุกคนอันนี้ระหว่างตรงนี้คนงานเราก็เดินมาบอกว่า ให้เราเอาน้ำลงไปที่บ่อเราก็บอกว่าลงมาไม่ได้ก่อนมันต้องขุดหินเอาหินอุดรูก่อนเขาบอกเอาน้ำลงมาแล้วจะได้รู้ระดับน้ำแล้วพอน้ำมัน เต็มระดับไหนเราก็จะได้ปูผ้ายางถูกซึ่งเราก็บอกว่ามันยังไม่ได้เราก็ต้องเอา ปะ ให้มันที่ที่มันเป็นว้าโหว่หรือว่ามันเป็นรูอย่างนี้ ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วปูผ้ายางเราจึงเอาน้ำลงมาได้เราก็คุยบอกเขานะคะคนงานวันนี้คนงานเราก็มาสองสามคนเนาะทีนี้เขาก็เปิดเพลงนะคะทุกคนเมื่อเขาเปิดเพลงเราก็ พากเสียงเข้ามาใหม่นะคะทุกคน อันนี้เราก็มาอุดรูไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วหลังจากอุดรูเสร็จ เราก็ต้องมาวัดขอบบ่ออีกนะคะทุกคน ก็คือวางแผนไว้ประมาณนี้นะเวลาเราทำไปเราก็ค่อยนึกไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆว่าหนึ่งสองสามเราจะทำอะไรนะ ในระหว่างที่เราทำงานอยู่ตรงนี้นะคะคนงานเราก็มาสี่ห้าคนเขาก็เปิดเพลงเสียงดังเราก็ พากเสียงเข้ามาใหม่ นะคะว่าเราจะทำอะไรยังไงณตอนนี้นะคะทุกคนเราก็วางแผนว่า คลองไส้ไก่นี้มันจะเป็นกิจกรรมร่วมกับครอบครัวในวันข้างหน้าแต่ถ้าเกิดเราจะไปทำ อีก สองสาม ปีข้างหน้าเราอาจจะไม่ไหวอะไรอย่างนี้นะคะเราจึงคิดลงมือทำวันนี้นะคะเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดในวันนี้ว่ามันจะออกมาเช่นไรแต่ตอนนี้ทำมาได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะทุกคนเหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือยังต้อง อ่าแต่งขอบสระนะคะแล้วก็ ไปดูผ้ายางผ้ายางเราอยากได้สามร้อยไมครอนนะแต่เราไปดูมันแค่หนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนค่ะทุกคนมันบางไปเรายังไม่พอใจเรื่องผ้ายางก็เลยไม่ได้ตัดสินใจซื้อเมื่อไม่ตัดสินใจซื้อก็ต้องมา ทำขอบให้มันได้ขนาดผ้ายางเราจึงจะไปตกลงการซื้อผ้ายางจะได้ไม่ผิดพลาดการซื้อผ้ายางมันก็อาจจะผิดพลาดได้นะคะทุกคนเมื่อเราไม่ได้วางแผนล่วงหน้าวันนั้นการวางแผนเป็นสิ่งที่ดีเราก็เลยวางแผนว่าเราจะต้องทำขอบสระให้มันสวยงามออกมาแล้วก็วัดขนาดให้มันได้ขนาดในความต้องการของเราเราจึงจะไปลงมือซื้อผ้ายางแต่ว่าเราไปดูมาไว้เราไปดูมาแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ตัดสินใจซื้อนั้นเพราะว่ามันมีขนาด ในความต้องการของเราไม่สมดุลเราต้องการจริงๆเราต้องการสามร้อยไมครอนแต่มันมีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนสามร้อยไมครอนมันก็คือผ้ายางแบบหนาหนาที่สุดเลยนะคะทุกคนในเมื่อผ้ายางหนามันก็จะมีราคาค่อนข้างสูงซึ่งเราก็ตั้งงบประมาณไว้ว่าในบ่อของเราจะไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่ตอนนี้เราใช้งบประมาณในการลงทุนไป ห้าพัน แล้วนะคะทุกคนแต่หลายๆคนก็คงจะอยากรู้ว่าขุดแบบนี้ใช้เงินเท่าไหร่จริงๆ อ่าลงทุนไป ห้าพัน บาทนี้มันยังไม่เสร็จเนาะเราก็ยังต้องมาทำเองแต่งเองอย่างนี้แต่งไปเรื่อยๆนะคะทุกคนงานนี้มันเป็นงานละเอียดถามว่าคนงานจะทำให้เราได้ไหมเขาทำให้เราไม่ได้หรอกเพราะเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เราต้องการคือตรงไหนอย่างไรนะเพราะฉะนั้นเราทำเองเราจะเห็นเพราะนั้นเวลาเราทำเองเราจะค่อยๆคิดและนึกไปเรื่อยๆว่าอ๋อตรงนี้มันไม่สวยเนาะตรงนี้มันไม่ได้ดังใจเราเนาะเราก็จะได้ทำดังใจโดยที่เราไม่ต้องไปโทษใครนะทุกคนเมื่อเราทำได้ดังใจแล้วเราก็จะได้มีความสุขไปกับสิ่งที่เราทำนะคะทุกคนอันนี้มาเล่าประสบการณ์ให้กันฟังนะคะทุกคน การที่ลงมือทำอะไรบางอย่างกว่าจะได้มาชิ้นหนึ่งนะเราเป็นคนที่แบบเป็นคนชอบนะคะทุกคนชอบอยู่คนเดียวแล้วชอบอยู่เงียบๆเมื่อถ้าเกิดมันเงียบแล้วเราจะนึกได้ว่าสิ่งนี้มันควรทำและสิ่งนี้มันคงจะได้แต่ถ้าเกิดเราไม่มี ความเงียบหรือว่าความสงบ เราจะทำงานใหญ่ไม่ได้นี่คือนิสัยของเราจะเป็นคนประมาณนี้นะหลายๆคนเขาจะคิดบอกว่าทำไมเราอยู่คนเดียวก็อยู่ได้เนาะเราเป็นคนชอบแบบนี้เนาะ วันนี้ในคลิปนี้เราก็จะพูดถึงเรื่อง อ่าความเป็นมาของเราด้วยเนาะนิสัยใจคอของเราเราก็จะชอบอยู่คนเดียวแล้วเวลาอยู่คนเดียวมันจะคิดได้ว่าโอ้ควรจะทำอย่างนี้อย่างนี้เราคิดมาสามวันนะเราขุดบ่อบ่อ คลองไส้ไก่นะคะทุกคนเราคิดสามวันแล้วเราตัดสินใจเรียกรถมาขุดเลยตอนนั้นรถขุดเราก็ยังไม่ได้มีแปลนนะเราบอกว่าขุดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ได้ออกมาอย่างนี้นะคะทุกคนนี่มันก็คือเป็นผลงานที่เราตั้งใจอยากให้มันออกมาแบบนี้เพราะนั้นเมื่อมันออกมาแล้วงานมันไม่เสร็จเราก็ต้องมาเก็บขอบเก็บ รูปร่างให้มันเข้าทรงนะคะทุกคนประมาณนี้คลิปนี้ถ้าพี่ๆเพื่อนๆดูแล้วถ้าชอบอย่างไรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ลูกสี่ได้ทำคลิปต่อๆไป เพื่อเป็น แนวทางในการทำเกษตรด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย
แล้วก็หลังคา หลังคาใหม่แล้วนะ